อันนี้เป็นแนวเส้นท่อ ผ่านประตูน้ำใต้ดิน ส่งขึ้นไป นะ ตรงนี้ น้ำ เข้ามา เข้าในถัง น้ำขึ้นมาเข้าในถัง แล้วก็ออกมา ผ่านตัว T strainer เข้าปั๊ม แต่ถ้าสมมติว่า ไม่ใช้น้ำในถัง ก็เปิดวาล์วตัวนี้เปิดตัวน้ำตัวนี้ ให้น้ำวิ่งตรงชูดเข้า ตัวปั๊มได้เลย แต่ณตอนนี้ แรงดันมันประมาณ 3.5 เราก็เลยต้องเปลี่ยน compound gauge ให้เป็น-1 ถึง 5แล้วทำไมต้องเป็นลบ เพราะว่าตัวปั๊มเนี่ยทางดูดบางทีมันมี แรงดูดเยอะเป็นแวคคัมมันอาจจะ ติดลบก็เลยต้องใส่ลบไว้นะ อันนี้เวลา ปั๊มจะรู้หรือตู้จะรู้ได้ไงว่า น้ำในเส้นท่อนี้ไม่มี เขาก็ต้องติดตัว pressure โทษ pressure switch ตัวนี้เป็น pressure switch ตัวหนึ่ง ตรงนี้เราก็ติด pressure gauge โทษ compound gauge ไว้ตัวหนึ่ง ให้รู้ว่าแรงดันน้ำเท่าไหร่ ถ้าสมมติแรงดันน้ำไม่มีตัวนี้มันจะส่งสัญญาณไปที่ตู้ ให้ปั๊มตัดระบบการทำงาน อันนี้เป็น compound gauge ที่ดูว่าแรงดันน้ำทางด้านดูด ส่วนอันนี้ pressure gauge ก็คือดูแรงดันน้ำที่ทางด้านส่ง ก็ทั้งทางดูดและทางส่งจะมีประตูน้ำ นะดักไว้ อันนี้ก็เป็นชุดหัวกลับประตูน้ำไฟฟ้า แล้วก็มี flow switch อันนี้เขาเรียก flow switch flow switch มีหน้าที่คือ ในกรณีที่ปั๊มน้ำไปแล้ว แต่ไม่มีน้ำไป นะเขาก็จะป้องกันการ run dry ก็คือ ตัดระบบการทำงานไม่ให้ปั๊มทำงานไม่นั้นมอเตอร์ไหม้แสดงว่ามันไม่มีน้ำไปซึ่งตรงเนี้ยด้านล่างอ่ะด้านในท่อ มันจะเป็นใบพาย นะเวลาน้ำวิ่งผ่านไปใบพายมัน จะถูกดัน ทำให้ระบบตรงนี้มันทำงาน ส่วนตัวนี้ก็เป็น pressure switch นะเอาไว้ตั้งในกรณีที่แรงดันมัน ต่ำ ที่เราตั้งไว้ ให้รู้ว่าไม่มี น้ำไปก็ให้มันตัดด้วยอีกชั้นหนึ่งนะ อันนู้นก็ใส่ pressure gauge อันนี้ก็เป็นถังแรงดัน ซึ่งจะอัดลมไว้แล้ว ข้างในก็จะมีไดอะแฟรม นะน้ำมันจะถูกดันขึ้นมา ด้านใน นะ จะเป็นตัวรักษาแรงดันพอเขาใช้น้ำไปไอตัว ลมตรงเนี้ยมันจะอัด แผ่นไดอะแฟรม ให้คืนกลับไป นะซึ่งด้านล่างมันก็จะมีตัวเช็ควาล์วตัวหนึ่ง นะ มันก็จะดันออกไป น้ำเข้ามาได้ไง ก็คือลิ้นมันจะเปิด แล้วมันออกไปได้ไง ก็ในตัวลิ้นเนี่ยเขาจะเจาะรูไว้นะ ดันปุ๊บก็จะออกไปในเส้นท่อ วิ่งปู๊ดไปนู่นเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็ปิดประตูน้ำไว้ แล้วก็มีเช็ควาล์วนะ น้ำก็จะออกไปแล้วก็ชูดไปทางนู้นเลย โดยที่มันจะไม่ย้อนกลับไปทางด้านนี้ แปลว่าน้ำมันจะเข้ามานะ ถ้าไม่เอาจากในถัง ก็สูบตรงเลยนะ สูบตรงเลยวิ่งออกไป ถ้าจะเอาน้ำจากถังก็ปิดประตูน้ำตรงนี้ น้ำก็จะเข้าขึ้นถัง แล้วก็ออกมาทางด้านนี้นะ สูบไปผ่านตัวถังแรงดัน ชูดออกด้านข้าง แล้วก็วิ่งไป อันนี้เขาเรียกว่า Booster pump นะ ปั๊มสูบน้ำเพิ่มแรงดันในระบบเส้นท่อ